Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคมนะคะ ในเรื่องความรัก ในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ครอบครัวคือไพ่สิบถ้วย ห้าถ้วย เออห้าดาบ เจ็ดดาบ Justice และก็ไพ่หกถ้วยนะคะ โอเค เรามาดูที่ไพ่ใบแรกนะ เป็นไพ่ครอบครัว เป็นไพ่ใบแรกด้วยนั้นหมายความว่าสำหรับชาวราศีมีนบางท่านที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวจะมีความสุขดีนะคะ คุณจะเข้าใจกันดีกับคนรักของคุณนะมี คุณมีลูกแล้วสองคนนะนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีมีนนะ เอ่อหรือมันอาจจะอ่านไปในทิศทางหนึ่งก็คือว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าคนโสดชาวราศีมีนนะ นะคะก็ขอให้ดูดีๆว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือยังนะเป็นคนที่มีแฟนแล้วหรือยังเนาะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคนมีครอบครัวแล้วจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนนะคะ แล้วไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ห้าดาบนะคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้น เป็นคนที่มีทิฏฐินะเป็นคนที่ทรนงตัวนะบางทีอาจจะยิงไปบ้างในความรู้สึกบางทีเนาะ แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆนะเป็นคนที่มีอีโก้สูงในบางครั้งด้วยแหละนะ ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดดาบนะไพ่ใบนี้มัน เป็นความหมายที่ไม่อาจจะ ดีเท่าไหร่เนาะมันเป็นไพ่แห่งการลักลอบเนาะถ้าเป็นการผลงานนะคะ อ่ามันก็จะเป็นการ ขโมยผลงานนะแต่ในในเซตนี้เราอ่านในเรื่องความรักก็ฮะก็ขอให้ระมัดระวังว่าจะมีคนแอบมาคบกับคนรักของคุณนะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่ามีการลักลอบคบกันนะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งแหละที่มีการคบลอบลักลอบคบหาดูใจกันนะมันเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เหมือนเป็นการแบบ แอบคบกันนะประมาณนั้นนะคะ แล้วสำหรับบางคนนะขอระมัดระวังในเรื่องของการโดนนินทาได้ด้วยนะในเรื่องของความรักหรืออะไรประมาณนี้นะคะบางคนอาจจะ พูดให้คุณฟังว่า เอ่อระวังไว้ด้วยนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรประมาณนี้ว่าเขาคนนั้นมีครอบครัวแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนเนาะดูดีๆว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือไม่นะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูง ว่าคนจะมีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้นะคะ และมันเกิดภัยลักลอบด้วยนะสำหรับบางคนที่มีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะ ต่อมาไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะ ไพ่ประจำราศีตุลนะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีตุล หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีตุลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้ว เอ่อ เป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายนะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณก็จะเสมอต้นเสมอปลายให้กับคนรักดีนะ รับผิดชอบในเรื่องของความรู้สึก รับผิดชอบในเรื่องของครอบครัว ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะ แล้วไพ่หกถ้วยแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้นเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีให้กับเพื่อนหรือกับคนที่คุณรักนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้กับคนรอบข้างที่คุณรักนะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่แต่ละไพ่เลยเนาะ จะได้รู้ความหมายมากยิ่งขึ้นนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างเชื่อมโยงกันนะ ขอเปิดไพ่สิบถ้วยนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้นะ มันจะอ่านได้ประมาณว่า คุณรู้สึกเสียใจ แล้วก็จะเสียดายความรู้สึกดีๆที่เคยมี ให้กับคนคนนี้ มัน มันทำไมรู้สึกแบบแม่หมอรู้สึกได้อย่างแบบ feeling มันสตรองมากเลยก็คือแบบ คือคุณเสียใจ เพราะว่าเขาคนนั้นมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาคนนั้นเข้ามาหลอกชาวราศีมีน นั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ มันเป็นการอ่านไพ่แบบนั้นจริงๆนะ ชาวราศีมีนนั้นเสียใจมากนะ กับความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กับคนคนนั้น แล้วเขาคนนั้นเข้ามาหลอกชาวราศีมีนนะคะ อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียใจเสียความรู้สึกได้ง่ายกับคนที่มีครอบครัวแล้ว นะคะ อาจที่แรกเขาก็มาจีบคุณเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีครอบครัวด้วยซ้ำไปนะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงที่จะเสียใจเสียความรู้สึกเพราะคนที่มีแฟนแล้ว หรือคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตนะ อันนี้ก็ขอเตือนชาวราศีมีนไว้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาขอขยายไพ่ห้าดาบได้ไพ่ดาบว้าว ไพ่สองดาบนี่มันให้อารมณ์ประมาณเพลงว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะของทาทายังนะคะอารมณ์ประมาณเพลงนั้นเลยนะ แถมปิดตาตัวเองด้วยจะไม่ยอมเลือกใครด้วย นะคะจะจะอยากมีคนสองคนจะมีสองคนนี้ในชีวิตนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่เป็นคนที่ คบอยู่กับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเลยนะว่าคนที่อาจจะมีเจ้าของแล้วเข้ามาในชีวิตชาวราศีมีนนะคะขอให้ระมัดระวังไว้เยอะๆเลยนะไพ่มันขึ้นชัดเจนมากเลยนะคะ อ่า ต่อมา ขยายไพ่เจ็ดดาบได้ไพ่ The Empress นะคะสำหรับบางท่านที่มีครอบครัวสุขสันต์ดีนะมีความสุขดีกับครอบครัวในช่วงนี้นะชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบก็คือการตั้งครรภ์นั่นเองบางคนอาจจะรอมานานแล้วยังไม่มาสักทีนะมีโอกาสแล้วนะคะครั้งนี้เขาจะมาแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมีนที่รอคอยการตั้งครรภ์หรือว่าการจะมีลูกร่วมกันกับสามีนะ เอ่อไพ่ใบต่อมานะคะขอขยายไพ่ Justice ได้ไพ่สองไม้ อะไรมันจะย้ำเตือนความรู้สึกขนาดนี้ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งมีการคบอยู่กับคนสองคนในเวลาเดียวกันจริงๆนะ นะคะ อืม อ่านไปก็เศร้าไปนะเนี่ย เอ่อ นะคะก็คือ อีกคนนึงเขามองเห็นไปถึงอนาคตร่วมกันจะมีครอบครัวร่วมกันแล้วแต่อีกคนนึงก็ขาดไม่ได้เนาะอีกคนนึงก็อยากแบบ อยากจะเก็บเขาไว้ในชีวิตของคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังเลือกไม่ได้เหมือนไพ่สองดาบนะ ที่ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนมันอารมณ์เพลงประมาณนั้นเลยนะ อันนี้ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะนะคะ โอเคต่อมาเราขอขยายไพ่หกถ้วยได้ไพ่สี่ดาบ มันมีการหยุดพักนะ นะคะ หยุดพักในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะหรือบางท่านนะมีการบล็อกกันเรียบร้อยแล้วในทุกช่องทางโซเชียลการติดต่อ นะบล็อกกันทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง อะไรต่างๆนะคะไม่อยากจะคุยกันในช่วงระยะเวลานี้ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่บล็อกกันอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันแล้ว คุณไม่สามารถที่จะคุยกันได้ในช่วงนี้หรืออีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะหันหลังให้นะคะจึงทำให้เกิดการบล็อกกันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ โอเค เราจะขอสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีมีนนะ Page of Cups นะคะ Queen of Swords และก็ The World Page of Cups นะคะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้นจะมีคนคอย เขาเรียกว่าอยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณตลอดนะ คนคนนี้เขาจะส่อง Facebook Instagram ช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อที่จะเข้าถึงข่าวสารของคุณนะ เข้าถึงเรื่องราวในชีวิตของคุณ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอะไร ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานไปกินข้าวไปที่ไหน ทำอะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาพยายามที่จะตามดูตามสืบตามส่อง พูดง่ายๆคือส่องคุณตลอดเวลาว่างั้นเหอะ ส่องวันละสองสามครั้งยังไม่ยังไม่หยุดส่องเลยอะไรประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนั้นนะ ส่องแล้วส่องอีกนะ ความรู้สึกประมาณนั้น เขาว่าเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณให้มากที่สุดนะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆนะ ที่พยายามที่จะสืบจะส่องว่าคุณชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงระยะเวลานี้เนาะ แล้วมันมีเกณฑ์แบบคนเก่าๆจะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนด้วยนะ ตอนนี้เขาก็ได้แค่ส่องไปเฉยๆเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่ลักษณะเป็น entertain นะ ชอบงานศิลปะ ชอบงานดนตรีประมาณนี้นะคะ บุคคลคนคนนี้นะคะ ต่อมา Queen of Swords นะ ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้นนะ เอ่อ มันจะต้องมีอะไรให้ต้องฟันฝ่าในเรื่องของความรักหน่อยนะ นะคะ แต่คุณก็ยังมี passion อย่างเต็มเปี่ยมในเรื่องของความรักนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะเคยเป็น จะเคยมีความรักที่เคยอาจจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักในอดีตที่ผ่านมาอะไรก็ตาม แต่คุณมี passion ในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นใหม่ มีความรักใหม่ได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้คือเป็นคุณเป็นคนที่ให้โอกาสตัวเองได้ดีมากนะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ชาวชาวราศีมีนนะ ต่อมา The World ที่แสดงให้เห็นทั้งสี่ธาตุดินน้ำลมไฟนะ คุณเป็นคนที่มีอิสระสูงในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะโลดแล่นไปต่างประเทศนะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะ ชาวราศีมีนนะคะ อาจจะไปทำงาน อาจจะไปหาแฟน อาจจะย้ายไปกับครอบครัวสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ รับพลังงานบวกนะ สิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะ อย่าเก็บไปใส่ใจนะ สิ่งไหนที่สามารถเป็นคำเตือนให้กับเราได้ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel เป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ